เรียน นางสุพิชญา ไกลนรา ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 คณะกรรมการนิเทศติดตามการดำเนินงานตามจุดเน้นของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 โรงเรียนบ้านปลายรา ตั้งอยู่เลขที่ 75 หมู่ที่ 2 ตำบลถ้ำพรรณรา อำเภอถ้ำพรรณรา จังหวัดนครศรีธรรมราช ศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ 12 ถ้ำทองพรรณรา โดยมีว่าที่ร้อยตรีวิเชียรรัตน์ สิกขิวัฒน์ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 206 คน ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นในการปฏิบัติงานของนายสุรทิน ทิพย์อักษร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 เพื่อพัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นครูยุคใหม่ มีความรู้คู่คุณธรรม สถานศึกษาเอื้อต่อการเรียนรู้ โดยขับเคลื่อนการดำเนินงานตามจุดเน้นดังนี้ จุดเน้นที่ 1 หนึ่งโรงเรียน หนึ่งกิจกรรมเด่น หนึ่งโครงการเด่น โครงการพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ กิจกรรมนิเทศการสอนอย่างเป็นระบบ และนำผลการนิเทศไปปรับปรุงการเรียนการสอน โดยมีการนิเทศการจัดการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยแบบทดสอบ และการนิเทศการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน โดยมีการกำหนดปฏิทินการนิเทศภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามปฏิทิน ประชุมคณะครูเพื่อสรุปรายงานผล การเขียนแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด การสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ต่อไป ผลการดำเนินการ คือเป็นการสร้างการประสานสัมพันธ์ระหว่างผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานร่วมกัน รับผิดชอบร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างกัลยาณมิตร พัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ดีขึ้น โดยนำองค์ความรู้ ข้อเสนอแนะไปแก้ปัญหา และประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ประสานสัมพันธ์ระหว่างผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานร่วมกัน รับผิดชอบร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างกัลยาณมิตร สร้างขวัญกำลังใจแก่ครู และเจตคติที่ดีต่อการสังเกตการสอนให้แก่เพื่อน สามารถช่วยครูแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนการสอน ตลอดจนทำให้ครูเกิดความภาคภูมิใจในวิชาชีพ และมุ่งมั่นพัฒนาตนเองเป็นครูมืออาชีพ ช่วยยกระดับมาตรฐานการศึกษาให้สูงต่อไปได้ กิจกรรมการทดสอบวัดความรู้ทางวิชาการ ติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ประชุมชี้แจงคณะครูเพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันในการส่งนักเรียนเข้าร่วมทดสอบวัดความรู้ทางวิชาการ โดยมีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบ นำผลที่ได้ไปใช้ในการแนะแนวการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อนำนักเรียนลงสู่สนามสอบ สรุปและรายงานผลการทดสอบของแต่ละสนามสอบให้ครู นักเรียน และผู้ปกครองทราบ ซึ่งผลการดำเนินการคือ นักเรียนมีประสบการณ์ในการสอบวัดความรู้ ได้รู้ถึงความสามารถของตนเองใน 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ จะต้องฝึกฝนเพิ่มเติมรายวิชาใด ได้มีโอกาสแสดงความสามารถเพื่อสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนและวงศ์ตระกูล อีกทั้งโรงเรียนสามารถใช้ข้อมูลผลการทดสอบ เป็นแนวทางในการแนะแนวการศึกษาต่อแก่นักเรียนและผู้ปกครองต่อไป จุดเน้นที่ 3 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 1 โครงงาน ระดับชั้นอนุบาล 2 โครงงานเรื่องพยัญชนะน่ารู้ ครูที่ปรึกษา นางสาวนิชาพัฒน์ สุวรรณภักดี โดยใช้แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อักษรกอไก่ถึงงอนกฮูก เพื่อพัฒนาทักษะภาษาด้านการอ่านของเด็ก เน้นให้นักเรียนเรียนแบบ BBL ซึ่งการออกแบบและการใช้เครื่องมือ ต้องทำให้นักเรียนสนใจอยากเรียนรู้ เสริมแรงด้วยการชมเชยและให้รางวัล จากการจัดทำโครงงาน มีผลทำให้นักเรียนรู้จักอักษรกอไก่ถึงงอนกฮูกดีขึ้น และเป็นไปตามจุดประสงค์ที่วางไว้ นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ และเกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการเรียนรู้ต่อไป ระดับชั้นอนุบาล 3 โครงงานเรื่อง ดอกไม้หลากสี ครูที่ปรึกษา นางสุวพัฒน์ ชัยชาญ โดยการให้นักเรียนออกมาเล่าดอกไม้ที่นักเรียนรู้จัก และครูพานักเรียนทัศนศึกษาดอกไม้รอบๆบริเวณโรงเรียน นำมาระบายสีลงบนกระดาษ ให้นักเรียนสังเกตความแตกต่างของดอกไม้ในด้านต่างๆ ผลการดำเนินการคือ ทำให้นักเรียนได้รู้จักการสังเกตลักษณะต่างๆของดอกไม้ เกิดทักษะในด้านการทดลอง รู้จักรอคอยตามลำดับก่อนหลัง การแสดงความคิดเห็น ตอบคำถามในเรื่องที่เรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โครงงานเรื่อง สำนวนชวนพินิจ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูที่ปรึกษา นางสาววันดี คำทอง นักเรียนร่วมกันเลือกหัวข้อที่สนใจ แล้วแบ่งกลุ่มเพื่อศึกษาค้นคว้า และเก็บรวบรวมข้อมูลสำนวนไทย ที่ได้จากการเรียนวรรณคดีลำนำ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จัดเตรียมอุปกรณ์ และกำหนดหน้าที่ในการจัดทำสมุดเล่มเล็ก เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในแต่ละกลุ่ม ผลการดำเนินการคือ ร้อยละ 85 นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของสำนวนไทยเพิ่มมากขึ้น สร้างความรักสามัคคีในการทำงานกลุ่ม สามารถนำสำนวนไทยมาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ และปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง โครงงานเรื่องการสำรวจคำที่มีตัวการันต์จากวรรณคดีลำนำระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูที่ปรึกษา นางเพ็ญศรี ศรีทอง นักเรียนศึกษาเนื้อหาในบทเรียน บทละครนอก เรื่องไชยเชษฐ์รายบุคคล โดยการสำรวจคำที่มีตัวการันต์ทุกคำที่มีในเรื่อง นำคำที่ได้มาเขียนคัดลายมือตัวบรรจง ลงในใบงานรูปดอกไม้ นำเสนอหน้าชั้นเรียนรายบุคคล ผลการดำเนินการคือ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถอ่านและเขียนตัวที่มีการันต์จากเรื่องไชยเชษฐ์จำนวน 55 คำได้ถูกต้องมาก โครงงานเรื่องรักการอ่านและการเขียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูที่ปรึกษา ว่าที่ร้อยโทมนตรีหมานหมีน นักเรียนศึกษาและฝึกอ่านคำพื้นฐาน การเขียนตามคำบอกวันละ 20 คำในทุกๆวัน นักเรียนอ่านหนังสือตามความสนใจในห้องสมุดโรงเรียน ช่วงเวลา 12:10 น.ถึง 12:30 น.ทุกวัน แล้วนำมาเขียนสรุปใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านลงในสมุด โดยให้นักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนเป็นรายบุคคล ผลการดำเนินการคือ นักเรียนอ่านหนังสือได้อยู่ในเกณฑ์ระดับดีมาก เขียนหนังสือถูกต้องตามอักขระวิธี มีทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ และการมีนิสัยรักการอ่านเพิ่มมากขึ้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โครงงานเรื่องเลขาคณิต DIY ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูที่ปรึกษา นางสาวสิริพรสุขเกษม นักเรียนร่วมกันศึกษาหัวข้อโครงงานที่สนใจ ร่วมกันวางแผนและกำหนดแนวทางเกี่ยวกับการประดิษฐ์สิ่งของจากรูปทรงเลขาคณิต จัดเตรียมอุปกรณ์ และกำหนดหน้าที่ในการทำงานภายในกลุ่ม ผลการดำเนินการคือ นักเรียนร้อยละ 85 มีทักษะในการแก้ปัญหาที่อยากรู้ โดยการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม และใช้วิธีการคิดที่หลากหลาย สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากเรื่องรูปทรงเลขาคณิตมาประยุกต์ใช้ และใช้ทักษะกระบวนการทางด้านคณิตศาสตร์ ในการสร้างงานประดิษฐ์ มีทักษะในการทำงานเป็นทีม และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โครงงานเรื่องผลิตสื่อสร้างสรรค์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูที่ปรึกษา นางสาว Kingkeaw Saetan นักเรียนจับคู่กันเลือกเนื้อหาสาระ ศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่ตนเองสนใจ แล้วนำมาวิเคราะห์ข้อมูล สรุปองค์ความรู้ที่ได้ นำมาออกแบบสไลด์ เพื่อจัดทำบทเรียนสำเร็จรูปด้วยโปรแกรม PowerPoint และเผยแพร่โครงงานผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ ผลการดำเนินการคือ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาสาระรายวิชาวิทยาศาสตร์ที่ตนเองศึกษา และสามารถผลิตสื่อบทเรียนสำเร็จรูปได้ กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โครงงานเรื่อง ป้ายพุทธศาสนสุภาษิต คำสอนทั่วไป ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูที่ปรึกษา นางอุทัยชนะพล นักเรียนเลือกหัวข้อโครงงานที่น่าสนใจ โดยแบ่งกลุ่มนักเรียนเพื่อศึกษาค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ร่วมกันกำหนดหน้าที่และจัดเตรียมอุปกรณ์ในการทำโครงงาน ผลการดำเนินการคือ นักเรียนสามารถอ่านคำพุทธศาสนสุภาษิตได้ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพุทธศาสนสุภาษิต และมีทักษะในการทำงานเป็นทีมเพิ่มมากขึ้น โครงงานเรื่อง ประเทศไทยที่ไหนน่าเที่ยว ครูที่ปรึกษา นางอุทัยชนะพล นักเรียนเสนอหัวข้อที่อยากศึกษา ร่วมกันจับฉลากเลือกภูมิภาค ร่วมกันวาดแผนที่ภูมิภาค ค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลต่างๆ เพื่อนำเสนอโครงงาน ผลการดำเนินการคือ ร้อยละ 80 มีทักษะในการทำงานเป็นทีม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยในภูมิภาคต่างๆ สามารถนำเสนอให้เพื่อนฟังได้ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โครงงานเรื่อง กีฬาสร้างสุขภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูที่ปรึกษา นายอุดมศักดิ์ ขรุฑสกุล นักเรียนร่วมกันเลือกกีฬาที่น่าสนใจ แบ่งกลุ่มนักเรียนเพื่อศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูล จัดเตรียมอุปกรณ์ กำหนดหน้าที่ในการทำงาน สมาชิกในกลุ่มจัดทำโครงงานนำเสนอ ผลการดำเนินงานคือ นักเรียนมีทักษะความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอล ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านกีฬาฟุตบอล สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองและสถาบัน อีกทั้งยังเป็นแนวทางในการศึกษาต่อ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรีและนาฏศิลป์ โครงงานเรื่อง ประดิษฐ์สร้างสรรค์ชุดเพื่อการแสดงจากเศษผ้า ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูที่ปรึกษา นางสาวปิยธิดาโนวัฒน์ นักเรียนร่วมกันเลือกประเภทดนตรีนาฏศิลป์ แบ่งกลุ่มนักเรียนศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มาวิเคราะห์ จัดเตรียมอุปกรณ์ รวมทั้งการกำหนดหน้าที่ในการทำงาน และการจัดทำโครงงาน ผลการดำเนินงานคือ นักเรียนร้อยละ 80 มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนาฏศิลป์พื้นเมืองของไทยในแต่ละท้องถิ่น สามารถประดิษฐ์สร้างสรรค์ชุดเพื่อการแสดงจากเศษผ้าได้อย่างสร้างสรรค์ รู้จักการวางแผนการทำงาน ฝึกสมาธิ การเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โครงงานเรื่อง กล่องอเนกประสงค์จากฝาขวดน้ำพลาสติก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูที่ปรึกษา นางสาวปิยธิดาโนวัฒน์ นักเรียนร่วมกันเลือกการออกแบบงานประดิษฐ์ที่สนใจ แบ่งกลุ่มนักเรียนศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูล จัดเตรียมอุปกรณ์ กำหนดหน้าที่ในการทำงาน ผลการดำเนินงานคือ นักเรียนร้อยละ 80 มีทักษะความรู้ความเข้าใจ รู้จักการออกแบบงานประดิษฐ์ สร้างของใช้ในรูปแบบต่างๆ ได้อย่างสร้างสรรค์ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รู้จักการวางแผนการทำงาน ฝึกสมาธิ มีทักษะในการทำงานกลุ่ม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ โครงงานเรื่อง The Mini Book of Food ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูที่ปรึกษา นางสาวพจนาถ จันทมณี นักเรียนร่วมกันแบ่งกลุ่ม กำหนดหัวข้อโครงงานที่น่าสนใจ ร่วมกันวางแผนและค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ สำรวจข้อมูลเกี่ยวกับอาหารชนิดต่างๆ ในบทเรียน แล้วนำมาจัดทำหนังสือเล่มเล็ก เขียนรายงานโครงงานและนำเสนอ ผลการดำเนินงานคือ ร้อยละ 80 นักเรียนรู้จักคำและการใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ หมวดอาหาร เครื่องดื่ม และผลไม้ นำคำที่ได้มาแต่งประโยคได้อย่างถูกต้อง ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีมให้เกิดขึ้นภายในกลุ่ม จุดเน้นที่ 4 นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ยกชั้นเรียน โครงการอ่านออกเขียนได้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน การบันทึกจากการอ่าน ฝึกการอ่านให้คล่อง ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยใช้กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน ฝึกทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ การเขียนตามคำบอก การคัดลายมือ การเขียนเรื่องจากภาพ เขียนบันทึก และแบบฝึกต่างๆ ครูฝึกย้ำซ้ำทวนทักษะด้านต่างๆ ของภาษาไทยอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการจัดกิจกรรมการสอบการอ่านการเขียน ผลการดำเนินการคือ ผลการอ่านออกเขียนได้วิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ครั้งที่ 1 ในภาพรวม มีจำนวนนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ระดับพอใช้ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 93.91 ครั้งที่ 2 มีผลในภาพรวม มีจำนวนนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ระดับพอใช้ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 93.60 สรุปมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 165 คน มีจำนวนนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับพอใช้ขึ้นไปจำนวน 154 คน คิดเป็นร้อยละ 93.85 กิจกรรมคิดเลขเป็นยกชั้นเรียน มีการจัดกิจกรรมสอนซ่อมสอนเสริม สอนซ่อมเสริมนักเรียนกลุ่มอ่อน สอนเพิ่มเติมนักเรียนกลุ่มเก่ง กิจกรรมคณิตคิดเร็ว ให้นักเรียนฝึกคณิตคิดเร็ว บวกลบคูณหารวันละ 5 ข้อ กิจกรรมสูตรคูณหรรษา ให้นักเรียนท่องสูตรคูณก่อนเริ่มเรียนวันละหนึ่งแม่ และสูตรคูณ 10 วิ ให้นักเรียนเขียนตอบสูตรคูณวันละ 5 ข้อ โดยใช้เวลา 10 วินาที ผลจากการจัดกิจกรรมโดยใช้แบบทดสอบทักษะการคิดคำนวณด้วยข้อสอบจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ปรากฏว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 151 คน ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน 127 คน คิดเป็นร้อยละ 84.11 จุดเน้นที่ 5 นักเรียนท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ถูกต้องตามระดับชั้น กิจกรรมเขียนตามคำบอกคำศัพท์ภาษาอังกฤษ การใช้เกม เช่น เกม Whisper การใบ้ท่าทาง Listening and Touching และกิจกรรมการใช้แบบฝึกหัดคำศัพท์รูปแบบต่างๆ มีการดำเนินการบันทึกคำศัพท์ตามระดับชั้น ซึ่งชั้นประถมศึกษาตอนต้นจะให้นักเรียนจดคำศัพท์วันละ 3 คำ และระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายจดคำศัพท์วันละ 5 คำในคาบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ การเขียนคำศัพท์ตามคำบอก จากที่นักเรียนบันทึกในคาบเรียนมาเขียนในคาบเรียนถัดไป มีการทบทวนคำศัพท์ที่นักเรียนได้ท่องมาแล้ว โดยการใช้เกมต่างๆ ผลการดำเนินงานคือ นักเรียนร้อยละ 73.26 สามารถจำคำศัพท์ในบัญชีพื้นฐานในแต่ระดับชั้นได้ถูกต้อง เมื่อนำเกมมาใช้ในการเรียน ทั้งนี้ทางโรงเรียนบ้านปลายรา ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามการดำเนินงาน ตามจุดเน้นของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ไว้ ณ โอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ